ปูกระเบื้องแบบนี้ตกงานแน่ๆ ซึ่ง keyword ในนั้นอ่ะมันคือการปูแบบขุยหนู ซึ่งเราบอกไปแล้วบอกไปอีกสรุปไว้เลยว่าขุยหนูไม่ใช่ปูไม่ได้ ปูได้นะคะ แต่สัดส่วนผสมที่มันมีทั้งปูนทั้งทราย ความชื้นมันต้องถูกต้อง
ก็เดี๋ยวเคลียร์ให้เลยว่าขุยหนูเนี่ยมันมีทั้งแบบเปียกและแบบแห้งใช้ได้ทั้งสองวิธีแต่ใช้ให้เหมาะกับงานเพิ่มให้เลยตรงนี้ขุยหนูที่ปูแบบแห้งส่วนใหญ่จะนิยมปูกับพื้นที่อีกปีหนึ่งสองปีสามปีเนี่ยรื้อแน่นอนอย่างเช่นห้างสรรพสินค้าหรือพื้นที่จัดโชว์จัดแสดงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะนิยมปูเป็นขุยหนูแบบแห้งเพราะว่ามันรื้อง่ายแล้วก็เสร็จงานหรือว่าร้านค้าร้านเนี่ยไม่อยู่แล้วออกไปแล้วหรือรีโนเวทร้านเปลี่ยนกระเบื้องเนี่ย
อ๋อ อ่า อ่า ปรับโฉม
มันเปลี่ยนมันรื้อง่าย
ก็จะเป็นขุยหนูแบบแห้ง
ถูกต้องครับใช้ได้แต่ให้เหมาะกับงานแต่สำหรับบ้านอยู่แบบถาวรบางคนซื้อกระเบื้องมาแพงก็ต้องการให้กระเบื้องติดแน่นถูกไหมครับส่วนบางคนเนี่ยอยู่มาปีสองปีสามปีเจอกระเบื้องระเบิดแบบที่เคยเป็นข่าวที่เป็นคลิปมันก็เกิดมาจากการปูแบบแห้งดังนั้นเนี่ยเรานำวิธีการปูแบบแห้งมาใช้ผิดสถานที่ขุยหนูสำหรับบ้านอยู่อาศัยที่ต้องการความถาวรปูได้แต่สัดส่วนความชื้นต้องสูงขึ้นมาก็คือเกือบเท่าปูนก่อเลยทีเดียวพื้นต้องทำความสะอาดแล้วราดน้ำทุกแถวที่มีการปูกระเถิบเข้ามาเรื่อยๆดังนั้นพวกนี้มีความสำคัญมากๆ